สัมผัสศรัทธาที่วัดจันทรังษีจังหวัดอ่างทอง วัดจันทรังษีเป็นวัดสำคัญและมีชื่อเสียงของจังหวัดอ่างทอง ที่ดึงดูดผู้คนให้มาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และชมความงดงามของสถาปัตยกรรม จุดเด่นที่น่าสนใจ และควรไปสัมผัสศรัทธา รูปหล่อหลวงพ่อสดจันทสโร วัดปากน้ำ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ประดิษฐานในพระมหาวิหารจัตุรมุขที่สวยงามและยิ่งใหญ่ เชื่อกันว่าผู้ที่มากราบไหว้และสัมผัสที่ฐานขององค์หลวงพ่อสด ท่านจะประทานพรให้มีสุขภาพแข็งแรง สดใส และมีเงินสดใช้ตามชื่อของหลวงพ่อสด ขนาดหน้าตักกว้างประมาณ หก เมตร หก นิ้ว สูงประมาณ เก้า เมตร เก้า นิ้ว กิจกรรมภายในวัดมีการให้ลอดใต้ฐานองค์หลวงพ่อสด เพื่อความเป็นสิริมงคล และยังมีหลวงพ่อโยก เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะโบราณ มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ เชื่อกันว่าองค์พระสามารถขยับโยกเองได้ จึงเป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อโยก และเป็นที่นับถือในการมาขอพรให้สมหวังดังใจ วิหารพระแม่กวนอิมปางพันมือ แกะสลักด้วยไม้จันหอม อัญเชิญมาจากประเทศจีน สวยงามและศักดิ์สิทธิ์ สามารถมาขอพรเรื่องโชคลาภหรือธุรกิจการค้าได้ วัดจันทรังษีตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง เวลาเข้าชมประมาณ แปดนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกา ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลง ควรตรวจสอบก่อนเดินทางนะคะ การเดินทางจากแยกสายเอเชียเข้าตัวเมืองอ่างทอง ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จะมีป้ายบอกทางเข้าวัดจันทรังษี เชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสศรัทธาที่วัดจันทรังษีกันนะคะ
J'ai retrouvé le sourire quand j'ai vu le bout du tunnel où nous mènera ce jeu du mâle et de la femelle. Du mâle et de la femelle.